สวัสดีครับช่องตาชัยยายสายครับวันนี้ตาชัยและยายสายครับกำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่หลวงพ่อโตคู่บ้านถิ่นฐานปราสาทขอมข้าวหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีเป็นคำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ช่องตาชัยยายสายครับกำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ อยู่บ้านหว้านครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับประมาณ10 กิโลเมตรนะครับ ด้วยความโดดเด่นนะครับของอุโบสถนะครับที่ก่อสร้างบนเรือสุพรรณหงส์นะครับจำลองลอยอยู่กลางน้ำนะครับอย่างสวยงามนะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่องตาชัยยายสายครับจะนำท่านผู้ชมและ ผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศที่สวยงามของวัดพระธาตุสุพรรณหงส์ครับ ตั้งอยู่บ้านหว้านนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ตาชัยและยายสายครับมาถึงบริเวณด้านหน้าบริเวณบ้านหว้านนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบดูแผนผังนะครับนี่คือวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ ดูความสวยงามครับ นี่คือประตูทางเข้านะครับ ของวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ และนี่คือตลาดนะครับตลาดโบราณนะครับที่วัฒนธรรมชุมชนเขาสร้างขึ้นนะครับติดกับบริเวณ วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับภายในตัววัดนะครับ ลักษณะดูโดดเด่นครับวัดพระธาตุสุพรรณหงส์บ้านหว้านตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีความโดดเด่นคือจำลองรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับอยู่กลางน้ำครับอย่างสวยงามแปลกตาครับทำให้ เป็นอีกส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างมากนะครับ
มานิ
และช่วงนี้มีญาติธรรมครับเข้ามาทำบุญที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ
สัปริวารานิ
เยอะครับขณะนี้เจ้าอาวาสกำลัง
ปฏิคันหาตุ
ทำพิธีทางศาสนาอยู่ภายในอุโบสถนะครับ
อัมหากังเจวะ
แล้วยายสายครับกับตาชัยก็จะ
มาตังทีครทัง
ร่วมทำบุญนะครับ
หิตายะ
กับทางวัดนะครับคือการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟของทางวัดนะครับในแต่ละที่
สุขา ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
ที่ ตาชัยและยายสายครับเดินทางเข้าไปถึงนะครับ
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี
ที่ร่วม้กันทำบุญใส่บาตรขอให้มี
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
อายุ วัณโณ สุขังพลัง
โปรดจงรับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ร่ำรวย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พี่น้องกะท้องถิ่นดินสยามและคนงามงามสบายดีแม่นบ่ม
เพื่อเป็นประโยชน์ในโลกนี้ และประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชีน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน
ความห่อนแล้ว และตอนนี้สองพันหาโลกา
ขอความสุขทั้งสามประการ แก่ญาติของข้าพเจ้า
องค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสกล่อมนรยานไข
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดา
ทำบุญทำทานจังจุ่มเย็นหายอ่อนแล
ปู่ย่าตายาย
้ว
บุตรีบุตรา
หมู่เจ้าคนเจ้าบริษัทนั้นทั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีกุบา
สามีภรรยา กุล ชน เจ้ากรรมนายเวร
ครับหลังจากยายส่ายร่วมทำบุญนะครับกับทางวัดเป็นที่เรียบร้อยครับ
และ สัตว์ทั้งหลาย
ก็จะ
ขออย่าได้
เดินทางเข้าไปชมนะครับ
ในทุกที่ทุกสถาน
วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ครับภายใน
ตลอดกาลและนานเทอญ
รอบบึงหนองน้ำใหญ่นะครับ ทางเดินจะเป็นบันไดพญานาคนะครับ ดูลักษณะทอดยาวนะครับ ไปถึงตัวพระอุโบสถนะครับ ที่ตั้งนะครับ โดดเด่นอยู่กลางน้ำนะครับ ขนาดกว้าง 5 เมตรนะครับ ยาว 13.60 เมตรนะครับ หลังคาทรงจัตุรมุขนะครับ3ชั้นนะครับ มียอดมณฑปนะครับ กลางอุโบสถนะครับ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ระหว่างทางก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อโตนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ จะมีพระประธานอยู่ตรงกลางนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ให้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ความสวยงามของสถาปัตยกรรมในเรือสุพรรณหงส์ครับ ดูตาชัยและยาส่ายจะพาเข้าไปชมในวันนี้นะครับ ดูการสร้างงานทางสถาปัตยกรรมนะครับ ที่โดดเด่นสวยงามอยู่กลางน้ำนะครับ ของวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ ของหมู่บ้านว่านนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ภายในอุโบสถครับมีลักษณะศิลปกรรมนะครับลวดลายไทยนะครับ ตกแต่งประดับประดาด้วยสีทองเหลืองอร่ามครับ สวยงามครับ ภายใน ตัว เรือสุพรรณหงส์นะครับ ตอนนี้ยายส่ายก็จะเดินขึ้นไปนะครับกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ร่ำขวยรวยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
หลวงปู่อาจารย์พระครูเลย
ตอนนี้ตาชัยและยายส่ายกำลังจะขอพรนะครับ
ของอาจารย์พระครูมาแต่งหลังใหญ่
มากครับอาจารย์ยกให้
มีกา
ว่า
เพราะว่าแต่ก่อน
เหลานทำแก่จังหวัดสารคาม
ทางนี้เป็นสา ทางนั้นเป็นนาขอบศาลานี่เป็นนา
จะได้รับคลิปดีๆนะ
ทางนั้นเป็นบวก
มาเผยแผ่ทางศาสนา ไปหลวงปู่หลานได้เห็นความสามารถของ
ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ด ศาลาพักเซาซื่อๆนั่นล่ะ
ประธานลงมาหลวงปู่
มันก็บ่ได้มีความหยังดอก
ให้ลูกหลาน
ว่ามันบ่มีวัดมันเปื่อยก็เลยอยากมีวัด
ร่ำได้ก็มาชมหลายๆเด้อหลวงปู่ลูกหลานขอจงญาติครับ
ก็เลยสร้างศาลามาอยู่นี่หลังแรก
ทาง ท่านผู้ชมที่เขามาชมคลิปของ
ที่มันจัดหนักได้เป็นที่อาจารย์แม่
แต่ใช้สายที่เห็นความงามของวัด
ไอ้ที่ตรงนี้ที่จอดรถเนี่ยที่เขาว่ามันมี 6 ศอก
พระธาตุพญาหลายก็มา หลายเด้อสนับสนุนเด้
รถเป็น6 ศอก
อ
3 ไร่เศษๆรถก็จะมีที่ออกไปเนี่ยจักหน่อย
สา ธุ
ขยับขยายได้เนี่ยจักหน่อย แต่ก่อนก็เป็นที่นาพระครูคือที่หูดอกมาหลายเทื่อเนาะ อันนี้ทำงามเลยได้โถเป่า แต่นี่สานี่ยกประมาณ4 เดือนนี้งาน
ครับหลังจากกราบไหว้ขอพรจากพระบรมสารีริกธาตุนะครับภายในเรือสุพรรณหงส์นะครับ บ้านว่านตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตาชัยยายส่ายก็กำลังเดินทางออกมาชมความงามนะครับภายในตัวเรือสุพรรณหงส์นะครับและก็นี่คือพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุครับ
เพราะว่า2-3 ปีแล้วบ่ได้ไปบ่เป็นหยังนี่ก็ดีใจอยู่ดอก
ครั้งหนึ่งนะครับเข้ามากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่บ้านว่าน
ญาติโยมที่มาที่ หลายอยู่งานหลายเลย งานแต่งงานเกิดแต่ก็
ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ดีเนาะ ก็ให้ไปดีทุกคนเด้ออยู่ดีที่แห้งเด้อ
ตอนนี้ยายส่ายครับก็จะเคาะระฆังบอกกล่าวเทวดานะครับ
ก็เลยเด้อ
ที่ได้เข้ามาภายในวัดนะครับ
ก็ขอ
ทำบุญ
ปัจจัยเด้อ ทำบุญให้เด้อ สามโตคุณด้วย
ครับตอนนี้ก็มีญาติธรรมนะครับเข้ามากัน ที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ครับเยอะมากครับวันนี้ตอนนี้อยู่ในอีกส่วนหนึ่งอยู่บนศาลาการประเรียนที่พระอาจารย์กำลังสวดมนต์อยู่ครับและก็นี่คือรูปปั้นเหมือนนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ รวยสมชื่อครับผู้เข้ามาชมก็จะร่ำรวยครับ ผู้ติดตามก็จะร่ำรวยนะครับแล้วก็ตาชัยยายส่ายด้วยนะครับ นี่คือบริเวณด้านข้างนะครับภายในเรือนะครับเรือลอยกลางน้ำนะครับเรือเป็นเรือจำลองเรือสุพรรณหงส์ขึ้นมานะครับ โดยภายในอุโบสถอย่างที่ตาชัยว่าครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ครั้งหนึ่งครับก็อยากจะให้เข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะครับ ดูความสวยงามของสถาปัตยกรรมในเรือสุพรรณหงส์แล้วนะครับมันบอกไม่ถูกครับคือลวดลายก็ทำสวยงามครับ ทางเรือจะเป็น องค์พญานาคราชนะครับเลื้อยตามเข้ามาบริเวณกลางน้ำนะครับเดินออกไปนะครับจะเป็นบันได ทางเดินของ องค์พญานาคราชนะครับ ความกว้างก็เดินสบายครับขนาดความกว้างก็5 เมตรนะครับความยาวของเรือสุพรรณหงส์ก็13.60 เมตรนะครับยาวมากครับอยู่บริเวณกลางน้ำนะครับ มองจากลักษณะจากขอบฝั่งแล้วโดดเด่นมากครับและตอนนี้ยายส่ายครับกำลังให้อาหารปลานะครับ มีจุดขายอาหารปลาของทางวัดด้วยนะครับเพื่อให้ ญาติธรรมและก็ผู้เข้ามาชมและนักท่องเที่ยวครับให้อาหารปลาครับนี่คือตลาดโบราณวัฒนธรรมชุมชนนะครับที่ทางวัดนะครับ พระธาตุสุพรรณหงส์ได้ สรรสร้างขึ้นกับกลุ่มชาวบ้านว่านนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัด
พี่น้องเฮาทุกคนก็มีลูกมีหลานไปอยู่นำ
ศรีสะเกษนะครับดู มุมไกลนะครับผม
ว่ามีขันมีขันเอ
จะเห็นจะชมความงามข้อง
ยว่าซั่นดอก
เรือสุพรรณหงส์ได้อย่างสวยงามครับ
จะได้มันจังสิบ่ขาดพี่ขาดน้องหาลูกหาหลานไปไว้ทดแทน ก็บ่หาไปในขันก็ได้ หาไปเด้อมีขันปีหน้าเด้อข้าแต่งาน แต่เลยชวนเพิ่นมา
และนี่คือบริเวณด้านข้างของตัวเรือสุพรรณหงส์ครับลอยอยู่กลางน้ำนะครับ
เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำคณะโสที่โพนเด้อมีในขัน คัน
ทางเดินเข้าไปก็จะเป็น องค์พญานาคราชนะครับตอนนี้ยายส่ายครับก็จะเข้ามาอุดหนุนสินค้านะครับ ของชุมชน บ้านหว้านนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไปมาก็มาจ้าง
ภายในวัด พระธาตุสุพรรณหงส์ครับจะแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับให้กลุ่มชาวบ้าน
200,000 ก็สิมาอยู่ตัวเดียว
มีอาชีพครับได้ค้าขายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับหลายๆอย่างครับ มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาชมนะครับ
หมอลำก็เนื้อบาทไปสวน
บรรยากาศภายในวัดนะครับร่มรื่นนะครับโดยพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านได้สรรสร้างความร่มรื่นนะครับภายในวัดได้อย่างสวยงามและลงตัวกับธรรมชาติมากครับ ในวันนี้ครับตาชัยและยายส่ายครับเดินทางมาก็ร่วม เกือบเที่ยงนะครับอากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับร่มรื่นครับ โดยการ สรรสร้างงานครับพระเดชพระคุณท่านนะครับสร้างองค์เรือสุพรรณหงส์จำลองนะครับแล้วก็ภายในนะครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับมีโอกาสก็เข้ามากราบไหว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะครับ เป็นการสถาปัตย์นะครับสวยงามจริงๆครับบริเวณกลางน้ำนะครับภายในวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ
ที่มาเป็นการเป็นงานมาทำบุญพัฒนาด้วยกันดีครับ อยู่ในความรู้สึกดีครับ บุคคลที่สามคือผู้ซอยด้วยหาทำครับผู้ซอยผู้ที่สี่ครับ ประกาศ ผู้ซอยผู้ซอยผู้บรรจุครับ
ดูความโดดเด่นของวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับที่มีเรือสุพรรณหงส์จำลองนะครับแล้วก็ภายในนะครับอุโบสถนะครับ
คุณพ่อพิชิตเขียวอ่อน
มีพระบรม
นำทีมมาออกมา
สารีริกธาตุนะครับให้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะครับ
ขณะอดีตสท เล่า ตีวัติดีน้องคนหนึ่งก็คือคุณชำนาญโพธวันครับ
ครั้งหนึ่งนะครับ ตาชัยและยายสายว่าก็ท่านผู้ชมทุกท่านและก็ผู้ติดตามนะครับมีโอกาสก็แวะเวียนเข้ามาครับเดินทางง่ายครับถ้าเดินทางมาไม่ถูกนะครับให้
อดีตไปใช้ไปน้ำกันครับเนาะ ครับสมัยนี้เพิ่น
ใช้ Google Map นะครับในการเดินทางก็จะ
ปีก็ได้แต่ สมัยหนาวเลยครับ
มาง่ายและก็สะดวกครับ
อาประเชิญครับบังลา
และนี่คือความงามด้านข้างของเรือสุพรรณหงส์ก่อนตาชัยและยายส่ายเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ครับหลังจากซื้อข้าวของครับเต็มเลยครับยายส่ายครับอุดหนุนสินค้าของชุมชนนะครับ ครับสำหรับจะเดินทางกลับในวันนี้แล้วนะครับช่องตาชัยยายส่ายก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและผู้ติดตามที่รับชม คลิปนี้นะครับขอความผาสุกจงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมและก็ FC ผู้ติดตามทุกท่านครับขอให้มีความสุขทั่วกันบริเวณทางออกวัดนะครับวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ ทุกๆคนครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับตาชัยกัลยาสายก็จะเดินทางกลับ ภูมิลำเนานะครับก็ขอความโชคดีเกิดกับ FC ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาชัยยายส่ายนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางครั้งนี้และก็เดินทางครั้งต่อไปในการเดินทางสายบุญนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ